สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นก กลับมาพบกับรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์รายการที่จะมาให้คำปรึกษาปัญหาพืชกับเกษตรกรกันนะคะ และคำถามในวันนี้นะคะเขาพบปัญหาว่าลำต้นและกิ่งของเขาอะค่ะ มียางไหลออกมา
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้เกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ลักษณะแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าโรคยางไหลค่ะ โรคยางไหลนะคะ มีหลายสาเหตุค่ะ โรคยางไหลจากเชื้อโรคนะคะ สาเหตุที่สองนะคะ มาจากอาการขาดธาตุอาหาร ก็คือโบรอนกับทองแดง ตัวนี้นะคะ ลักษณะอาการเนี่ย มันจะเป็นแผลหรือว่าจุดของยางไหลไม่สม่ำเสมอ เป็นได้กระจายทั่วต้น ส่วนลักษณะที่สามนะคะ ก็คือในเรื่องของแมลงกัด อันนี้ดูง่ายค่ะ เพราะว่าตัวของแมลงเนี่ย มันจะสมมุติว่าถ้าเป็นเพี้ยหอย หรือว่า
ค่ะ
หรือว่าเพี้ยแป้งเกาะอยู่ที่ตามลำต้น เราก็จะเห็นตัวมันตามซอกเปลือก หรือบางทีอาจจะเป็นมอดหรือด้วงเจาะ มันก็จะมีขุยหรือมีรูออกมา อย่างเงี้ยเราก็จะแยกได้ว่าอันนี้เป็นแมลงกัด แล้วมันทำให้เกิดยางไหลออกมา
แล้วถ้าเกษตรกรนะคะเขาพบปัญหาของเชื้อราแล้วทำให้เกิดยางไหลเนี่ยเรามีแนวทางที่จะป้องกันหรือว่ารักษาอย่างไรบ้างคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอมันยางไหลปุ๊บ มันก็จะมีเชื้อเข้าไปทำลาย และทำให้ลำต้นเน่า แล้วก็เปลือกแตก เพราะฉะนั้นเราจะต้องกำจัดเชื้อ
ค่ะ
แล้วก็สร้างเนื้อเยื่อให้มันค่ะ วิธีการคือถากแผลนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แนะนำสารสับปลาหรือเมทาเล็กซิล บวกกับนีโอไฟต์ แล้วก็ซีวิล พ่นอาบโชคนะคะ ตามกิ่งตามลำต้นนะคะ เวลาทำเนี่ยก็ต้องทำสักสองครั้ง
ค่ะ
นะคะ เพื่อให้หนึ่งคือทำลายเชื้อ สองก็คือมีเนื้อเยื่อที่เกิดขึ้นมาใหม่
ค่ะ
รอยแผลนั้นก็จะสนิทง่ายขึ้นค่ะ
อืมก็คือป้องกันโรคไปด้วยพร้อมกับสร้างเนื้อเยื่อที่ถูกทำลาย
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นลักษณะของการโดนแมลงเข้าทำลายนะคะแล้วทำให้เกิดยางไหลเราจะป้องกันได้อย่างไรบ้างคะพี่นก
วิธีการก็คือว่าเราก็เห็นยางไหลใช่ไหมคะ เราก็ไปตรวจดูเลยว่าไอ้ยางไหลนั้นน่ะมันมาจากแมลงชนิดไหน สมมุติว่าถ้าหากว่าเป็นตัวของเพี้ยหอยหรือว่าเพี้ยแป้งเกาะอยู่เนี่ยนะคะ เราก็ฉีดพวกมัมมอสบวกอวอร์ดนะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงต้องเลือกมัมมอสบวกอวอร์ด เพราะว่าเวลามันแทรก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 อยู่ตามเปลือกมันเล็กมากเลย เราต้องใช้สารที่มีการดูดซึมและก็แทรกซึมนะคะ
อืม
ทีนี้อวอร์ดเนี่ยก็จะทำลายก็คือว่าตัวมันจะซ้อนๆกันอยู่ แล้วก็พอตัวแก่มันตาย
ค่ะ
เราก็ต้องทำลายไข่ที่อยู่ภายในด้วยค่ะ
อืม
ส่วนในลักษณะที่มันเป็นมอดหรือด้วงนะคะ ก็สามารถที่จะใช้แมมมอสนะคะ หรือฟิปเปอร์กำจัดได้ค่ะ
อื อ่าแล้วอาการของการขาดธาตุอาหารนะคะแล้วทำให้เกิดโรคยางไหลเนี่ยเรามีแนวทางที่จะป้องกันอย่างไรบ้างคะ
คือถ้าหากว่าเราพบใบของพืชแสดงอาการขาดธาตุอาหาร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันค่อนข้างจะรักษายาก เนื่องจากว่าธาตุบอรอนและทองแดงอ่ะเป็นธาตุที่ไม่เคลื่อนย้ายจะแสดงอาการที่ใบอ่อนแล้วก็ที่ดอก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยมันจะต้องใช้กรรมวิธีในการฟื้นฟูหรือว่าเพิ่มธาตุอาหารเข้าไปในต้นเนี่ยหลายครั้งนะคะ แนะนำแบบนี้ค่ะ ทันทีที่พืชแตกใบอ่อนนะ หรือกระตุ้นพืชให้แตกใบอ่อนออกมานะ
ค่ะ
ควรจะมีการฉีดสารนีโอไมเนอร์นะคะ บวกกับซีวิลนะคะ ให้พืชทุกครั้ง ก็จะช่วยเป็นการป้องกันการเกิดโรคได้ดีค่ะ
เกษตรกรสามารถนำแนวทางของ Unilife ไปปรับใช้ได้เลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่นกมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้และแนวทางดีๆกับเราเสมอค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ